สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vanilla Macaron Tarot กับแม่หมอ YANI นะคะ เป็นยังไงกันบ้างไม่ได้เจอกันนานมากนางไม่ได้เจอกันนานมาก บางคนอาจจะเห็นแม่หมอแวบๆจากทางโพสต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่เนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไม่รู้ว่าอันนี้ เอฟ ซี พูดกับแม่หมอหรือแม่หมอพูดกับ เอฟ ซี นะนะคะแม่หมอก็เอาจริงๆนะมันเป็นช่วงปลายปีที่งานแม่หมอเยอะมาก แล้วก็คือด้วยความที่ว่าเราใส่เต็มที่ทุกงาน เราใส่พลังงานเต็มที่เราพยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะส่งความรู้สึกดีพลังงานบวกให้กับทุกคนใช่ไหมแต่บางทีอะแม่หมอก็รู้สึกว่าเออบางทีเราก็ต้องการพักด้วยเหมือนกันแม่แม่หมอก็เลยแบบอืมไม่ฝืนนะไม่ฝืน เพราะว่าแม่หมอรู้สึกว่าทุกครั้งที่แม่หมอบอกทุกๆคนในเรื่องการพักผ่อนอะแม่หมอก็ควรที่จะ take the message ด้วยเหมือนกันนะทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกินหัวแม่หมอกันนะ แม่หมอกลับมาแล้วนะแม่หมอกลับมาแล้วนะโอเค วันนี้น่าจะเห็นอะไรแตกต่างในคลิปวิดีโอนะแม่หมอไปอัปเกรดอะไรมานิดนึงนะคะ เพื่อเพื่อความสุขของทุกๆคนในการรับชมคลิปของแม่หมอนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะก็ถ้าเออเดี๋ยววันนี้วันนี้แม่หมอจะ special นิดนึงนะคะ เพราะแม่หมอจะอ่านไพ่อ่านพลังงาน โดยใช้ไพ่สองสำรับนี้นะ อ่านไพ่ก็คือปกติใช่ไหมก็คือเป็นของช่องอยู่แล้วเนาะสองอันนี้นะ แต่วันนี้แม่หมอเนี่ยจะเอาหนังสือเล่มนี้แม่หมอไปเจอหนังสือเล่มนี้มานะคะ How to Smile นะคะ แล้วแม่หมอรู้สึกว่าเป็นเป็นหนังสือที่ค่อนข้างที่เขาเรียกว่าอะไรอะปลดล็อกหลาย ๆ อย่างคำตอบหลาย ๆ อย่างในชีวิตเนี่ยแม่หมอได้มาจากเล่มนี้นะอืมนะคะ บางทีอะเราก็จะเจอเหตุการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างที่ตอนที่เราเจอเหตุการณ์นั้นนะเราก็จะมีความแบบรู้สึกว่าตก flow นิดนึงนะ แล้วก็แม่หมอรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ช่วยแม่หมอไว้เยอะมาก ๆ เลยนะคะ How to Smile นะเออเดี๋ยววันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่แล้วก็เปิดหนังสือนะคะ อ่านให้ทุกคนฟังก็จะเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งแล้วกันเนาะวันนี้ก็มาอ่านนิทาน <laughs> นะ ก็โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะถ้าใครสนใจอ่านไพ่ส่วนตัวกับแม่หมอนะ สามารถติดต่อแม่หมอมาได้ เดี๋ยวแม่หมอจะทิ้งข้อความทิ้ง information ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ตอนนี้เรทหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สามสิบหก นาที ถ้าใครจองก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า จะได้เรทนี้นะคะ โอเคขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอนะคะ เรามาดูพลังงานดูข้อความสำคัญของวันนี้กันเลย ทุกคนถ้าถ้าทุกคนเห็นนะเมื่อกี้ไพ่มันเด้งออกมานะแม่หมอยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดหนังสือนี้ก่อนนะคะ ว่าข้อความอะไรที่ทุกคนควรที่จะรู้เดี๋ยวแม่หมอจะอ่านให้ฟัง แล้วก็เดี๋ยวแม่หมอจะสรุปให้ให้ฟังนะ Getting unstuck โอเคเดี๋ยวแม่หมออ่านให้ฟังก่อนนะ When we feel that we are a victim of someone, we suffer and tend to become passive in our life. Instead, we be, we can behave positively and take the situation into our hand. Once we feel sorry for ourselves and feel we are a victim, it's difficult for us to be fully present and to go ahead and do what we want to do. We think we are the victim, but in fact, The other person is a victim of their own suffering and ignorance. With mindful awareness, we can come to the wisdom of non-self and non-discrimination. This insight protects us once we're inhabited by this energy and wisdom, we won't suffer anymore and we won't make other person oh and we won't make other people suffer นะคะ วันนี้ข้อความที่สำคัญนะคะ ที่แม่หมอจะสรุปให้ฟังเลยว่าข้อความสำคัญนี้คืออย่าคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นเหยื่อของสถานการณ์ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อของชีวิต ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมา การที่เป็นเหยื่อนี่หมายความว่าโอ๊ยทำไมสิ่งนั้นต้องเกิดกับฉัน ทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดกับฉัน ทำไมฉันต้องมาโดนอะไรแบบนี้นะ จากการที่เรามองตัวเองว่าเราเป็นเหยื่อของสถานการณ์ เราเป็นคนถูกกระทำนะคะ อยากให้ลองพลิก perspective อยากให้ลองพลิกมุมมองดูว่าเราเนี่ย มีสิทธิ์นะคะ แล้วเราก็มี power ที่จะจัดการแล้วก็ turn pain into power นะ ก็คือเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นสติปัญญานะคะ เป็นพลังนะที่จะก้าวเดินต่อไป การที่เรามาเขาเรียกว่าอะไรอะ มาคิดว่ามันมันเป็นเรื่องของ perspective มันเป็นเรื่องของทัศนคติ มันเป็นเรื่องของมุมมองนะวันนี้ข้อความวันนี้เขาอยากจะบอกว่าคุณไม่ใช่เหยื่อของชีวิต คุณไม่ใช่เหยื่อของอะไรเลยนะคะ ถ้าคุณสามารถพลิกมุมมองตัวเองว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ได้จากสิ่งสิ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นได้เอ่อได้ประสบการณ์ ได้เรียนรู้ ได้มุมมองใหม่ๆนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกับของขวัญที่คุณจะได้รับจากชีวิตจากตัวคุณเองผ่านมุมมองนี้นะคะ ทุกคนสามารถถูกเขาเรียกว่าอะไรอะเราสามารถมองตัวเองได้หลายมุมเนาะ เพราะฉะนั้นการมองตัวเองทัศนคติที่เรามีต่อตัวเองและชีวิตแล้วก็สถานการณ์เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าเราจะมีความสุขหรือว่าเราจะทุกข์กับ เนี่ยกับกับโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างจริงๆแล้วสถานการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นมันไม่ได้ดีหรือมันไม่ได้แย่นะ สิ่งที่ดีหรือสิ่งที่แย่คือความคิดความรู้สึกที่เรามีต่อมัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราควบคุมได้นะ แล้วถ้าใครอยากแบบชีวิตลันลาชีวิตแบบสดใสอีกครั้งหนึ่งลองเปลี่ยน mindset ลองเปลี่ยน perspective เกี่ยวกับตัวเองแล้วก็ชีวิตดูนะคะแม่หมอคิดว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งในวันนี้ที่น่าจะต้องการ message นี้นะ หรือว่าถ้าสมมติว่ามาดูแล้วก็ ฟังมาถึงตรงนี้ก็คือแม่หมอคิดว่ามันน่าจะแบบอยู่ในวงโคจรของความคิดนะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าสมมติว่าณจุดจุดหนึ่งนะเหตุการณ์หนึ่งถ้าสมมติว่าคุณ เขาเรียกว่าอะไรอะ เจอสถานการณ์แล้วต้องใช้ tool นี้ต้องใช้เครื่องมือนี้ เดี๋ยวคำพูดของแม่หมอมันจะขึ้นมาช่วยเหลือคุณเองนะคะ โอเคมา บางทียามันก็ออกฤทธิ์ช้านิดนึง ยาในเรื่องของแบบความรู้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเถอะนะคะ ตึงตึงตึง วันนี้เปิดอะไรดี ให้ไพ่เล่าเรื่องก่อนดีกว่าเนาะอืมให้ไพ่เล่าเรื่องดีกว่า ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ มามาดู story ว่าวันนี้เป็นพลังงานของใครนะ เว้ย <laughs> เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เปิดมาก็สามดาบเลยเหรออือเป็นอะไรอ่ะ มีใครทำให้คุณเสียใจหรือเปล่าอันนี้เจ้าของคลิปน่าจะแบบ โอ้ นะคะ เจ้าของคลิปน่าจะรู้สึกอื่นๆนิดนึงนะ แบบเปิดต่ออีกนิดนึง ในเรื่องความสัมพันธ์แน่เลยนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึก เออ มีคนแอบเหนื่อยนะ มีคนแอบเหนื่อยอะ แม่หมอรู้สึกว่าวันนี้อาจจะต้องมีการเคลียร์พลังงานนิดนึงนะคะแม่หมอรู้สึกว่าข้อความที่แม่หมอให้ไปเมื่อกี้น่ะ เจ้าของคลิปน่าจะได้รับประโยชน์แบบเต็มๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อย่างแรกเลยเจ้าของคลิปวันนี้น่าจะมีเรื่องที่เสียใจ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถ let go ยังไม่สามารถที่จะเหมือนออกมาจากตรงนั้นได้ ถามว่าเคยลองพยายามไหม เคยลองแล้ว เคยลองที่จะออกมาแล้ว แต่ถามว่ามันยัง มันยังเขาเรียกว่าอะไรอะมันยังปักความรู้สึกปักหัวใจไว้อยู่ไหม มันยังปักไว้อยู่นะคะแม่หมอเห็นถึง เนี่ยคุณคุณพยายามแล้ว คุณพยายามมองโลกในแง่ดี คุณพยายามที่จะ เอ่อปรับความรู้สึกปรับอะไรต่างๆ คุณพยายามมองหาสิ่งที่ดีๆสำหรับใน situation ต่างๆ แต่ถามว่ามันมันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันเหมือนกับมันยังไม่ขึ้น หรือว่ามันยังไม่รู้สึกแบบเต็มที่นะคะแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะ เป็นความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งที่คุณผูกพันด้วยนะคะ เคยใช้เวลาเคยใช้ เอ่อเคยมีความฝันร่วมกัน เคยใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็เคยตั้งใจทำหลาย ๆ อย่างด้วยกัน แต่ทีนี้คือมันอาจจะออกมาในรูปแบบที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มัน มันไม่ได้เป็นไปตามความ ความคาดหวังของคุณนะ แล้วทุกอย่างเนี่ย คือแม่หมอรู้สึกว่ามันน่าจะผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าแผลมันไม่ได้ แผลมันไม่สด แต่ว่าแผลมันแบบ มันค่อนข้างที่จะเรื้อรังอะ มันลึกอะ ลึก ลึกแบบตื้นๆ เรื้อรังแบบตื้นๆ แต่มันยังอยู่นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกเหนื่อยกับเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ แม่หมอเห็นถึงความเหนื่อยความล้านะ เอาจริงๆนะ คุณเองอะ ชีวิตคุณเองอะ มันก็ มันก็เหนื่อยอยู่แล้ว มันก็มีเรื่องใดๆต่างๆมาอยู่แล้ว แล้วคือเรื่องนี้มันก็แบบ มันยังไม่ค้างคา เอ้ย มันยังไม่ มันยังไม่ถูกปลดล็อกสักทีนะคะ วันนี้แม่หมอรู้สึกว่าเราน่าจะต้องมีการเคลียร์พลังงานหรือว่าเคลียร์ใจสักนิดนึงนะ เดี๋ยวแม่หมอจะช่วยนะคะ มา เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องต่อนะ โอ้โห น่าจะต้องการความช่วยเหลือแบบสุดๆอ่ะ โอ้ แล้วแม่หมอเห็นด้วย เห็นว่าคุณไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับใครฟังมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่า คุณมีเหตุผลของการไม่เล่านะ หนึ่งคือคุณไม่อยากเอาความ พลังงานที่ไม่ดีอะไปให้คนอื่น สอง คุณอยากจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง คุณคิดว่าคุณผ่านไปได้ด้วยตัวเอง สามเลยคือคุณเป็นห่วงคนที่อยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยนะคะ คุณเอาจริงๆตัวคุณเองก็ไม่โอเคนะ แต่ตัวคุณเองก็เลือกที่จะ เอ่อเก็บเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเคลียร์เองจะจัดการความรู้สึกตัวเองเอง แต่ว่าถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยมากนะคะ วันนี้วันนี้อาจจะเป็นพลังงานเฉพาะบุคคลจริงๆ แต่ว่าก็มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกันเนาะถ้าใครแบบฟังมาอยู่ถึงตรงนี้นะ เป็นพลังงานของเพื่อนๆ ก็ส่งพลังงานดีๆแผ่เมตตาให้กับกันและกันนะคะ เพราะว่าแม่หมอเชื่อว่าแบบเราทุกคนช่วยกันได้ผ่านพลังงานไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของบนโลกก็ตามนะคะ อืมจริงๆแหละแม่หมอแม่หมอรู้แม่หมอรู้ว่าคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอในวันนี้ คุณมั่นใจว่าคุณผ่านไปได้นะ แต่ว่าเพียงแค่ตอนนี้มันเหมือน พลังงานมันยังไม่พอเหมือนแบตเตอรี่มันยังไม่พอนะคะ เหมือนคุณอยากที่จะอัด อัดวิดีโอประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่แบตตอนนี้มันเหลือประมาณ ห้าหกเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเชื่อว่าคุณผ่านไปได้นะ อืม ไหนดูซิ นะคะ อืม เป็นคนมีเซนส์ แม่หมอรู้สึกว่าคุณไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับใครเลยนะ แต่ในใจคุณอะมีความหวัง คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันต้องผ่านไปได้ดิ ในเมื่อเรา โอ้โห ไพ่ปลิวเมื่อกี้มันขึ้นกล้องไหมอะไพ่ปลิวนะคะ พยายามปรับ balance พยายามที่จะ positive ที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้ว แม่หมอเห็นถึงความแกร่งถึงความ strong ความ <sighs> นะแม่หมอเห็นถึงความพยายามที่จะออกมาจากเรื่องนี้ ความพยายามที่จะจัดการเรื่องนี้นะคะ ไพ่ The World ขึ้นแม่หมอเขาบอกเลยว่าคุณจะผ่านไปได้แน่นอน แล้วก็อีกไม่นานเดี๋ยวมันจะจบนะคะ อีกไม่นานมันจะจบนะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบมันเป็นรอบของมันแล้วที่มันจะถึงจุดจบแล้ว เดี๋ยวมันจะต้องชีวิตมันจะต้องขึ้นบทใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้มันไพ่ว่าเป็นยังไงนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือตอนเนี้ย ใช่อยู่ว่าตอนนี้แบตเราอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าการที่เราอยู่กับความรู้สึกดีๆอ่ะแม่หมอขอบอกเลยนะว่ามันช่วยนะความรู้สึกดีๆเล็กๆน้อยๆ แม่หมอบอกเลยว่ามันจะให้ผลคูณแบบ อืมไพ่คิงขึ้นมาเยอะมาก แล้วนะแม่หมอขออธิบายก่อนนิดนึงว่า เจ้าของคลิปวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีพลังงาน masculine สูงมาก มีพลังงานของความรับผิดชอบในการที่จะ action ทำต่างๆ เพราะฉะนั้นแม่หมอเห็นถึงความไม่ปล่อยของเรื่องนี้ของคุณนะ เพราะว่าคุณต้องการที่จะแบบ ทำให้มันแบบ perfect ที่สุดนะคะ คุณพยายามที่จะ เข้าไปจัดการเข้าไป control สิ่งต่างๆ แต่แม่หมอขอบอกเลยนะว่าบางอย่างมันไม่ต้อง control ก็ได้ในโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์กับความรู้สึกนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับความรู้สึกเนี่ยใช้พลังงาน feminine เข้ามาด้วย ใช้ในเรื่องของความรู้สึก ใช้ในเรื่องของสัญชาตญาณมาด้วยนะ เพราะว่าไพ่สัญชาตญาณขึ้นเหมือนกันนะคะ บางทีเนี่ยเราไม่สามารถใช้ความเป็น masculine ได้ในทุกเรื่อง หรือบางทีมันอาจจะต้องมีการ balance นะในเมื่อในเมื่อในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย เอาจริงๆนะ มันเป็นเรื่องที่พูดยากมากๆ แต่ว่าแม่หมอคิดว่าเจ้าของคลิปเข้าใจนะคะ แล้วก็อืมคุณอดทนมานานแล้วแหละ เดี๋ยวนะ ให้ไพ่บอกเลยดีกว่าว่าคุณควรที่จะทำยังไงนะคะ ตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณควรที่จะ balance ในเรื่องของพลังงานนะ สี่ไม้เท้า กลับมามั่นคงกับตัวเองก่อนได้ไหม กลับมามั่นคงกับตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็รวบรวมสติ รวบรวมสมาธิ รวบรวม passion รวบรวม เหมือนเอาใจคุณมาเป็นหนึ่งเดียวกับใจตัวเองก่อนนะ ตอนนี้อย่าเพิ่งส่งจิต ส่งใจ ส่งความรู้สึกออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าการที่คุณมีพลังงานคุณที่คุณ การที่คุณแบบมีสมาธิที่สุดอะคุณ มันจะเป็นตัวที่ทำให้ทุกอย่างกลับมาพลิก กลับมาดีขึ้นเหมือนเดิม ตอนนี้ถ้าสมมุติว่ามันยังอยู่ในสถานการณ์ที่เหนื่อย ยังไม่สามารถไปต่อได้นะคะ ให้พักก่อนนะ อย่างแม่หมอแม่หมอก็พักเหมือนกัน ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คือพักนะ แล้วก็พักเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่เราจะเดินออกมาจากสถานการณ์นิดนึง จะสังเกตว่าเวลาที่คนมาปรึกษาเราอะ เราจะรู้วิธีแก้ใช่ไหม แต่พอมันเป็นเรื่องของตัวเองทำไมมันดูแก้ยาก เพราะว่ามันมีความเป็นเรื่องของตัวเอง ถ้าสมมติว่าเราวางเรื่องเรื่องนี้แล้วให้มันเป็นเหมือนละครเรื่องนึง แล้วเราเป็นคนดู เราจะรู้เลยว่าเราควรที่จะเดินไปทางไหนต่อนะคะ อืม คุณน่ะเก่งอยู่แล้ว คุณน่ะสตรองอยู่แล้วนะ คุณแค่อยากจะทำให้ทุกตรงเนี้ยมัน work อยากจะทำให้ตรงนี้ คือแม่หมอเห็นถึงความพยายามในการที่จะแก้ไขความพยายามต่างๆ devotion ต่างๆ ที่คุณแบบได้ทุ่มเทลงไปในความสัมพันธ์นี้ คือมันเยอะมากจริงๆ แต่มันมีคำถามหนึ่งที่แม่หมออยากจะถามคือ ถ้าคุณไม่ทุ่มเทอะไรเลยอ่ะ มันจะยังอยู่อยู่ไหม อืม ถ้าคุณไม่พยายาม ถ้าคุณไม่ไล่ล่า ถ้าคุณอยู่นิ่งๆ มันจะยังอยู่ไหม แม่หมอเคยฟังเพลงหนึ่งคือ มันเป็นเพลง เพลงของต่างชาติอะ เขาบอกว่า My mama told me if you love someone you gotta set them free นะคะ หรือว่าอีกประโยคนึงที่หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินมา คือถ้าสมมติว่าอะไรก็ตามที่เป็นของเรา ก็ยังเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะ ถ้าเราไม่พยายามเลย ก็จะอยู่ตรงนั้นของเรานะ คุณลองปล่อยมือ ตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องลองปล่อยมือจากตรงนี้ แล้วดูว่าอะไรเป็นของคุณจริงๆนะ เพราะว่าบางทีอะแม่หมอรู้สึกว่าคุณ invest energy invest ใจของคุณอะเข้าไปเยอะมาก เข้าไปเยอะจริงๆ จนตอนนี้ไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะความพยายามของคุณ หรือมันเป็นเพราะความเป็นจริง ความเป็น natural ของความสัมพันธ์ของความรู้สึกนี้ แม่หมอแนะนำว่าให้ลองปล่อยมือจากการควบคุมนะคะ แล้วลองให้สถานการณ์มันไปดู แล้วคุณจะได้รู้ความจริง แม่หมอขอบอกเลยว่าอะไรที่ใช่มันจะไม่ยากนะคะ คุณจะไม่ต้องพยายามฝ่ายเดียว คุณจะไม่ต้องแบบเหมือนเป็นคนสร้างบ้านอยู่ฝ่ายเดียว อะไรก็ก็ตามที่มันใช่มันจะไม่ยาก มันจะไม่ยากเลยนะ อืม แต่ถามว่าคุณเก่งไหม คุณเก่งมาก คุณ คุณเป็นคนอึดมาก คุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องยกโล่ให้อ่ะ จริงๆนะ อืมไพ่อยากจะออกมาบอกว่าอยากให้เอาช่วงเวลาช่วงเนี้ย ช่วงเวลาช่วงที่คุณได้พักได้ ได้อยู่กับตัวเอง มามองเห็นคุณค่าของตัวเอง เพราะคุณเป็นคนหนึ่งที่มีค่ามากนะคะ ตัวคุณเองมีค่าอยู่แล้ว ตัวคุณเองมีทุกอย่างที่คุณจะต้องการ อะไรก็ตามที่มันพยายามที่จะเดินออกไปแล้วอะ บางทีเราอาจจะต้องปล่อยมือเพื่อที่จะได้รู้จริงๆแล้วว่า มันใช่สำหรับเราไหม เพราะว่าคุณเองอะเป็นคนที่มั่งคั่ง เป็นคนที่มีวาสนาบารมี เป็นคนที่มีอะไรในตัวเองสูงมากนะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณควรที่จะได้ คุณควรที่จะได้รับสิ่งดีๆเหมือนกันนะคะ บางทีคุณไม่ต้องพยายามทุกอย่างก็ได้นะ บางทีปล่อยให้สถานการณ์ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นโฟลว์ของมันอะ อืม คุณก็จะได้สิ่งที่เป็นของคุณจริงๆนะคะ อืม ไพ่ออกมาบอกว่าอยากให้คุณกลับมาหาตัวเอง กลับมาหา กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วอะไรก็ตามที่คุณแบบพุทเหมือนใส่ energy ใส่เวลา ใส่ความพยายามเข้าไปอะ อยากให้ energy ตรงนั้นอะคุณกลับมาให้ตัวเองนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ไพ่อยากที่จะให้คุณกลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองนะ เพราะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีคุณค่า แล้วก็มีความสวยงามในตัวเองมากนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะเททุกอย่าง เทใจ เทความรู้สึก เทความสัมพันธ์ไปให้กับคนอื่นจนลืมตัวเองไปบ้างนะ เพราะฉะนั้นอยากให้กลับมาหาตัวเองแล้วกลับมาอยู่กับความรู้สึกดีๆกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับไปหาสิ่งที่ตัวเองชอบ กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง กลับไปดูแลตัวเองนะ ดูแลตัวเองเหมือนเราเป็นลูกของตัวเองคนหนึ่งอ่ะ อืม นะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะคุณเก่งอยู่แล้ว ไพ่ออกมาเนี่ยมันมีแต่ไพ่คิง ไพ่ ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ คือคุณเก่งอยู่แล้ว คุณผ่านไปได้ทุกเรื่อง คุณเป็นแมวเก้าชีวิต แล้วเรื่องนี้คุณก็จะผ่านไปได้เหมือนกัน แล้วคุณก็จะเติบโตอีกขั้นหนึ่งนะ แม่หมอขออย่างเดียวกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง อะไรที่มันไม่ใช่ก็ให้มัน ให้มัน ให้มันเดินออกไปนะ เพราะว่าตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นเดอะแบกมากๆเลย คุณเป็นเดอะแบก คุณแบกหลายๆเรื่องมากๆ แต่ว่าแม่หมออยากที่จะส่งข้อความอะไรบางอย่างให้คุณคือ บางอย่าง คุณต้องเป็นผู้รับที่ดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นผู้ให้ ให้ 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 ให้แบบ ให้เยอะมากๆนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้รับ เป็นผู้รับ ฝึกการเป็นผู้รับด้วยนะคะ ฝึกการเป็นผู้รับที่ดีนะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะต้อง balance กัน ทุกอย่างมันจะต้องแบบสมดุลกันระหว่างสองพลังงานนี้นะคะ อืม นะ คุณอาจจะสงสัยว่าสถานการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อ มันจะโอเคไหม มันจะไปต่อได้ไหมนะคะ แม่หมอขอบอกเลยว่า อย่างแรกคือขอให้ balance ตัวเองก่อนนะ แล้วมาดูว่า อืม แล้วเดี๋ยวคุณจะได้ไปต่อ คุณได้เติบโตแน่นอน เรื่องวันนี้ เรื่องวันนี้ เรื่องราวช่วงนี้ มันอาจจะหนักนะตอนนี้นิดนึง แต่เวลาที่คุณมองกลับมา อ่ะ แม่หมอให้หกเดือน หนึ่งปี หรือจะอีก นานเท่าไหร่ก็ตาม เท่าที่คุณต้องการใช้เวลาเลยนะ วันหนึ่งคุณจะมองกลับมาแล้วรู้สึกว่ามันมันไม่ได้แบบสะกิดใจหรือมันไม่ได้ ทำให้คุณรู้สึกอะไรอีกแล้ว เพราะคุณได้เติบโตออกไปจากมันแล้วนะคะ คุณได้เติบโตแน่นอน แค่เชื่อมั่นในตัวเอง ตอนนี้ฝึกการเป็นผู้รับที่ดี ฝึกการเห็นคุณค่าของตัวเองนะ แม่หมอรู้ว่ามันมันยากสำหรับคนที่เป็น the แบกสำหรับคนที่เป็นคนให้อยู่ตลอดเวลา แต่ค่อยๆขยับทีละนิดนะคะ เพราะว่าคุณ deserve ที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆเหมือนกัน โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำหรับนี้กันนะ ว่าไพ่ The Magic ตรงนี้จะมีข้อความบอกอะไรก่อนที่จะจบคลิปนะคะ อู้แม่หมอมีเรื่องเมาแม่หมอมีเรื่องเมานะ <laughs> คือคือ อยู่ๆแม่หมอก็แบบหาไปเลยเนาะเออ แม่หมอรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยคหนึ่งที่เหมาะสำหรับเจ้าของคลิปวันนี้ วันก่อนแม่หมอไปซื้อชานมกินนะแล้วแม่หมอเป็นคนที่กินชานมหวานศูนย์ใช่ไหมเออกินชานมหวานศูนย์แล้วอยู่ๆอ่ะปกติแม่หมอก็ เวลาแม่หมอสั่งแม่หมอก็จะไปสั่งร้านประจำแล้วแม่หมอก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะแต่ทีเนี้ยโอ้วันนั้นแม่หมอก็เลยบอกพนักงานว่าชานมแม่หมอหวานศูนย์นะคะหวานใจก็ศูนย์เหมือนกัน <laughs> นะแล้วทีนี้พนักงานพนักงานบอกว่าอะไรรู้ไหมพนักงานบอกว่า ใช้เวลาช่วงปีใหม่นะคะ ลืมคนเก่าเราไปหาคนใหม่ เออ แล้วแม่หมอก็เลยแบบว่าตะเกียมันเป็นสถานการณ์ที่มันผุดขึ้นมาในหัวแม่หมอแล้วแม่หมอรู้สึกว่าเจ้าของคลิปน่าจะน่าจะควรได้ยินประโยคนี้เหมือนกันนะ <laughs> อยู่ๆก็ขึ้นมานะ Send a letter to the universe the world loves me นะ มีอะไร มีอะไรเขียนลงไปในกระดาษ เขียนลงไปใน journal เขียนลงไปใน diary อยากได้อะไร มีความรู้สึกอะไรนะคะ เขียนลงไป เพราะว่าจักรวาลรับฟังอยู่นะ มีคนเบื้องบน แม่หมอเขาบอกเลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ มีคนหลายคนที่ มีคนหลายคนในที่นี้คือพลังงาน มีพลังงานหลายพลังงานที่เป็นกำลังใจให้คุณอยู่ พร้อมรับฟังนะ ถึงเขาจะไม่สามารถที่จะโต้ตอบกับคุณในแบบมนุษย์ทั่วไปได้ แต่เขาส่งพลังงานให้ดีๆให้คุณอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตรงนี้นะ คุณผ่านไปได้แน่นอน แล้วก็เดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะ กล้าที่จะขอ กล้าที่จะรับสิ่งดีๆนะ ไม่ต้องเกรงใจว่า เอ้ยแบบเรา จะต้องแบบ modest หรือเปล่านะ จะต้องแบบอืมอ่อนน้อมถ่อมตนหรือเปล่า ใช่อ่อนน้อมถ่อมตน แต่เราจะต้องไม่กดตัวเองด้วย โอเคไหมนะคะ คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แม่หมอก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งนะ แล้วก็ถ้าใครฟังคลิปนี้ โดยที่ไม่ใช่พลังงานของตัวเองแม่หมอก็เชื่อว่าน่าจะได้อะไรดีดีๆกลับไปนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่หายไปนาน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอได้นะคะ แม่หมอก็จะส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเหมือนกันเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย